ครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงพระเครื่องของหลวงปู่สุภานะครับกันตะสีโลนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงนะเพื่อนๆว่าพระรุ่นนี้เป็นพระรุ่นสุดท้าย ที่หลวงปู่ได้มีการจัดสร้างขึ้นมาในกรณีพิเศษ การสร้างประวัติการสร้างไม่ชัดเจนแต่คาดว่าน่าจะสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือสร้างก่อนปี ห้าสิบ สำหรับพระเครื่องชุดนี้ต้องบอกว่ามีการสร้างจำนวนไม่มากนะครับเพื่อนๆมีการสร้างจำนวนไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเช่าจะหาต้องระวังนิดนึงปัจจุบันมีเก๊ออกมามากมาย วิธีการดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะไม่แนะนำเพื่อนๆนะครับแต่โดยหลักๆแล้วนี่ผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังเลยว่าพระชุดนี้นะครับเนื้อหาจะต้องหลวมๆฟาร์มฟาร์มคือก็คือจะไม่แน่น เหมือนการ ปั๊มพระเครื่องส่วนใหญ่ที่เราเห็นเป็นเนื้อผงละเอียดนะครับ เพราะพระเครื่องชุดนี้นี่ต้องบอกว่ามีเนื้อหามวลสารค่อนข้างที่จะมากนะครับมีทั้งผงตะไบผงเกศา ของหลวงปู่สุภา แล้วก็บางองค์ก็จะมีพระธาตุ สำหรับวรรณะของสีพระเครื่องชุดนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีสีดำ นะครับสีโทนออกวรรณะสีดำสีเทา อย่างที่เพื่อนๆเห็นองค์นี้นะครับจะเป็นโทนสีเทา นะครับออกสีเทา บางองค์ก็จะเป็นโทน ขาวเทาบางองค์ก็จะออกโทน ขาวแดงหรือสีเลือดหมูแต่ที่สำคัญที่สุด นะครับเพื่อนๆต้องดูให้ดีเพราะพระชุดนี้ปัจจุบันมีเก๊ออกมามาก พระชุดนี้ถ้าเพื่อนๆเจอปุ๊บนะหยิบขึ้นมาดมดูได้เลยถ้ากลิ่นหอมฉุนวางได้เลยกลิ่นที่จะมีหลงเหลืออยู่ก็จะเป็นกลิ่นลักษณะหอมจางๆไม่ฉุนมากแต่เนื่องจากมวลเนื้อหามวลสารเนี่ยในพระชุดนี้เนี่ยมีมากนะครับก็เลยทำให้เนื้อเนี่ยไม่จับตัวกันแน่น นะครับไม่จับตัวกันแน่นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเช่าจะหาก็ต้องบอกกันนิดหนึ่งว่าดูกันให้ดี เพราะปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยมีเก๊แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่อง นะครับกล่องนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจ นะครับสมเด็จองค์นี้สำหรับพระองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระเครื่องที่หลวงปู่บอกไว้ว่า สามารถใช้แทนเสด็จกลับได้เลยเพราะว่า ในการตั้งใจสร้างในการอธิษฐานจิตของท่านเนี่ย ก็มีอภินิหารเกิดขึ้นนะครับ สิบคืน นะครับที่มีการปลุกเสก เกิดการไฟไหม้เกิด อะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเอาไว้ท้ายคลิปให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านไปศึกษากันดูนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าถ้าไม่มั่นใจพระเครื่อง อ่าชุดใดอะไรก็แล้วแต่อย่าเช่าเพราะปัจจุบันผมบอกได้เลยว่า พระเครื่องเนี่ยนะครับมันเป็นธุรกิจเพราะฉะนั้นการจะเช่าจะหา ต้องระวังนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าพระเครื่องชุดนี้เนี่ยเนื่องจากมีมวลสารเยอะเพราะฉะนั้นเนื้อจะหลวมๆมีทั้งผงตะไบแตกหักของหลวงพ่อเกษม ผงปูนของพระพุทธวิชิตมาร นะครับวัดมารวิชัยผงหน้าหน้าทองหลวงปู่นะครับ ตะไบชนวนพระกิ่งต่างๆของวัดสุทัศน์วัดบวรผงร้อยแปด อของพระขุนแผนสาริกาพระเสด็จกลับปีศูนย์หกที่เป็นตำนานที่ท่านสร้างนะครับ ที่ไปลอยทะเลที่ มีการกลับมานะครับพระชุดนั้นก็ ต้องถือว่าเป็นตำนาน ในการสร้างก็มีเศษหักเกศาของหลวงปู่สุภาชันมาแป้งเสกนะครับของหลวงปู่บุตรดาผงวิเศษต่างๆ เอาเป็นว่ารายละเอียดพวกนี้เพื่อนๆไปหาอ่านกัน ใต้คลิปนะครับ ที่ผมจะลงเอาไว้ นะครับต้องบอกว่าการสร้างจำนวนไม่มากส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมต้องบอกนิดนึง ถ้าในศูนย์พระเครื่องนะครับ ก็จะมีหลายราคา แล้วแต่เนื้อหาแล้วแต่มวลสาร แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าพระชุดนี้ จากที่ผ่านมือผมมาก็ต้องบอกว่าเนื้อหาจะแตกต่างกันตรงที่ ส่วนผสมนะครับบางคนบอกกดมือบางคน บอกกดเครื่องนะครับเอาเป็นว่าตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตกันดูนะครับ ผมจะรวบรัดเลยเพื่อนๆดูเนื้อเกินนะครับที่ไหล่ด้านขวา นะครับ เนื้อเกินไหล่ด้านขวาที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ นะครับ ดูนะครับมีการซ้อน มีการซ้อนที่ศีรษะ นะครับของบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องช่วยนะครับเพื่อนๆดู เห็นนะครับ ปรับโฟกัสนิดนึงครับ เพื่อนๆดูนะครับ ที่ศีรษะจะมีการซ้อน ที่หูเนี่ยนะครับก็จะมีการซ้อนนะครับ ที่ไหล่เพื่อนๆดูที่ไหล่นะครับ ก็จะมีเนื้อเกินหรือเนื้อซ้อนขึ้นมา ตรงนี้ก็ใช้เป็นหลักเกณฑ์ได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่สำคัญที่สุด เพื่อนๆต้องดูเนื้อหา ต้องเป็นแบบหลวมๆนะครับมีกลิ่นจางๆดูนะครับ ดูที่มือ จากบล็อกเนี่ยจะต้องหักอย่างนี้เลยนะครับจะต้องหักอย่างนี้ถ้ามีการต่อกัน แบบชัดเจนนี่ก็ถึงถือว่าปลอมเก๊วางไปได้เลยนะครับอลองดูรายละเอียดนะครับ เนื้อหาถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่า จะเป็นเนื้อหา โซนเทานะครับ แล้วก็จะมีคราบ ของว่านเนี่ยนะครับขาวๆเป็นฝ้าขึ้น นะครับ ถ้าลงกล้องลงไปเราจะเห็นว่ามีผงตะไบละเอียด มีมวลหาเนื้อหามวลสารค่อนข้างชัดเจน ปลอมเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ ปลายเนี่ย จะแหลมคม กว่าปกติ เนื้อหาของแขน นะครับเนื้อหาของปลายพระบาททั้งซ้ายและขวาก็จะไม่ได้สัดส่วน นะครับ เวลาเพื่อนๆเช่าหาเนี่ยต้องดูต้องระวังให้ดีนะครับดูขอบนะครับ ถ้าเราจะเห็นขอบเนี่ยจะมีการปิโดยธรรมชาตินะครับ มีการปิของธรรมชาติเนื้อหาเนี่ยก็จะออกไปทางหลวมๆจะไม่แน่น เหมือนพระปั๊มเครื่องที่เป็นพระเนื้อผงละเอียดนะครับ ส่วนขอบเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ จะต้องมีการปิโดยธรรมชาติให้เราเห็น นะครับ จะต้องมีการปิโดยธรรมชาติให้เราเห็น นะครับไล่ลงมาเราจะเห็นการบิดขององค์พระ นะเป็นโค้งสันฐานที่เรามองเนี่ย จะเป็นความโค้งนะเพื่อนๆ ดูให้ดีเนื้อหาจะหลวมๆเมื่อพลิกมาทางด้านหลังเราจะเห็นนะครับ จุดหนึ่งที่ใช้สังเกตได้นะครับ ปลายสังคติที่พาดมาด้านหลังตรงนี้ จะเป็นจุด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 นะครับถ้าเป็นเส้นตรงๆหรือไม่เป็นจุดเพื่อนๆก็วางไปได้เลย ยันเนี่ยนะครับจะต้องมีความคมมีซ้อนสี่ตัวเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นโดยเฉพาะ ตัวใหญ่ที่ชัดๆสามจุดเนี่ยนะครับ จะมีการซ้อนมีความคม นะครับ เนื้อหาอาจจะแตกต่างกัน ขอบถ้าเพื่อนๆดู นะครับเราจะเห็นว่าจะมีขอบปิ้นออกมาทางด้านหลัง นะครับ ปิ้นออกมาทางหลัง นะครับ เห็นนะครับเห็นชัดเจนนะครับว่าขอบปิ้นมาทางด้านหลังเดี๋ยวผมจะ จับให้เพื่อนๆดูเอียงให้ดู นะ จุดนี้มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวพลิกมาจุดนี้ดีกว่าอ่าอย่างนี้จะเห็นชัด จะหมุนให้ดู อ่าเพื่อนๆดูนะครับ จะเห็นชัด ฝ้าขาวๆที่ขึ้นเนี่ยก็ขึ้นเกิดจากตามกาลเวลาอายุถ้าพระชุดนี้ถ้าเพื่อนๆ ไปเช่าไปจับไปหามาดูแล้วถ้าไม่ขึ้นฝ้านะครับ ไม่ขึ้นฝ้าโดยธรรมชาติแล้วเพื่อนๆวางไปได้เลย ยกเว้นเนื้อดำเนื้อดำนี่ส่วนผสมเนี่ย มีผงเหล็กไหลอาจจะมีการดูดติดของแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆดูนะครับดูมีการบิด มีการแห้งตามกาลเวลา ส่วนหนึ่งที่ใช้ดูได้ก็ดูดู ขอบด้านข้างดูบล็อกนะครับ เราจะเห็นว่ามีรอยตัดของบล็อกเดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนๆดูว่าจะเห็นไหม อ่าเพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะเห็นหรือเปล่า อ่าดูนะครับ เราจะเห็น เส้นการตัดของบล็อกเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆ จำไว้หรือแคปไว้ใช้ดูเป็นหลักเกณฑ์ได้นะครับ อ่าตัวตัดของบล็อก นะครับเนื้อจะหลวมๆฟาร์มๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆเจอไม่ใช่แบบนี้ก็วางไปได้เลย คือใช้เป็นหลักเกณฑ์ได้ส่วนหนึ่ง เนื้อจะฟาร์มฟาร์มหลวมๆนะครับ จะมีปูนขาวแซมขึ้นมาแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ อ่า ขนาดนะครับเพื่อนๆ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม จากซ้ายนะครับเพื่อนๆ จากซ้าย จากซ้ายมาขวาอยู่ที่ สองจุดสาม ขนาดความสูงอยู่ที่ สองจุดห้า ขนาดความหนา หนาเฉพาะความหนาขอบนะครับ ไม่รวมองค์พระที่เป็นนูนสูงขึ้นมา อยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับ ตำหนิเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางได้เลย แต่พระองค์นี้นะครับก็จะมี เม็ดพระธาตุนะฮะที่เห็นชัดอยู่สองจุด ก็คือตำแหน่งจุดนี้นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆดูอยู่ตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับที่ผมเห็น จุดตรงนี้นั่นแหละครับพระธาตุหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ถ้าลงกล้องลงไปแล้วจะเห็นรายละเอียดชัดเจน ทีนี้อยากให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งดูที่ศีรษะนะครับ ดูเส้นของบล็อกนะครับ เวลาผมเอียง เราจะเห็นว่าจะมี เส้นของบล็อกนะครับ ลองดูนะครับ ข้าง ด้านไหล่นะครับ เราจะเห็นมีเส้นของบล็อก ถ้าเพื่อนๆจะเช่าจะหา ขอให้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ปัจจุบันมีเก๊อยู่เยอะมากนะครับ ก็ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ดูหูดูพระกันด้านขวานะครับ จะมีเส้นซ้อนนะครับ ที่ศีรษะบริเวณด้านขวาก็มีเส้นซ้อน หูซ้ายเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจน ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ จะไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็มีการซ้อนของหู มีเนื้อเกินขึ้นมา แซมขึ้นมานะครับ สำหรับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆดูขอบด้านนี้ครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า ที่ศีรษะที่หูนะครับ จะมี เส้นซ้อนนะครับ แล้วก็ดูยัน เพื่อนๆดูยัน ดูยันนะครับ ดูคาบ ฝ้าที่ขึ้นจับนะครับ ดูตัวยัน เดี๋ยวผมจะย่อให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่ง ดูนะครับ ดูความคม ดูความคม ของตัวบล็อกนะครับ สำหรับผมเองต้องบอกว่าเป็นพระเครื่องที่ปั๊มด้วยเครื่อง แต่เนื่องจากเนื้อหามวลสารเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยทำให้เนื้อเนี่ยออกหลวมๆ ฟาร์มฟาร์ม ถ้าเพื่อนๆเจอแบบเนื้อแน่นๆต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ดูที่ข้อศอกด้านซ้าย เราก็จะมีเห็นเส้นซ้อนใช่ไหมครับ ข้อศอกด้านซ้าย อ่า อาจจะมีเส้นซ้อนขึ้นมานะครับ มิติทางด้านหลังเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูส่งเนี่ยนะ ไปเจอเนี่ยนะ ขอให้เป็นแบบนี้ไปก่อน นะครับ อย่างที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยหามวลสารก็อาจจะไม่เหมือนกันทุกองค์ แต่ที่แน่ๆรายละเอียดอย่างอื่นคอปิ้นนะครับ ยันต่างๆ ความคมคมชัดนะครับ ความลึกจะต้องมี คราบฝ้าคราบไข่ของน้ำว่านจะต้องมีให้เราเห็น มีกลิ่นจางๆนะครับ อ่า เพื่อนๆดู ดูตัวยันด้านหลังที่ผมบอกเมื่อกี้ อ่า ลองดูนะครับ ที่สังคติ อ่า เดี๋ยวผมขอโฟกัสใหม่นิดนึงนะครับ เพื่อนๆดู เราจะเห็นมีเป็นเม็ด เป็นเม็ด เป็นเม็ดนะครับ ปลายสังคติ นะครับ จะเห็นชัดเลยนะครับ อ่า ทางด้านซ้ายด้านขวา อ่า ดูตัวยันครับ ดูเนื้อ อ่า อ่า นะครับเนื้อต้องประมาณนี้ กล่องเนี่ยเราก็ใช้เป็นแนวทางในการร่วมตัดสินใจได้นะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูตัวอักษรนะครับ ลองดูกล่องว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะจับให้ดู นะครับอ่า ลองดูนะครับ กล่องนี้เผื่อผมเพิ่งทำแตกเมื่อกี้เองเลยต้องติดสกอตเทปไว้ให้เพื่อนๆดู ดูนะครับดูด้านหลัง เดี๋ยวผมจะขยายเพื่อนๆดู จะเห็นลายนะครับลายของกล่อง เพื่อนๆจะเห็นลายนะครับ ลองดูนะครับ จะมีลายเส้นนะครับด้านหลังอยู่ในแนวนอน ก็เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถที่ ใช้ร่วมในการตัดสินใจเช่าได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเล่นพระสมัยก่อนนี่กล่องก็มีส่วน ประกอบในการตัดสินใจแล้วลองดูลายที่พื้น นะครับ นะครับดูนะฮะดูลาย ก็ต้องบอกเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ในการตัดสินใจ ในการตัดสินใจเช่านะครับ ผมเองก็เคยมีประสบการณ์มาเพราะว่า พระเนื้อผงต่างๆในการเช่าหาเนี่ย นอกจากเราจะดูที่องค์พระแล้วเราก็ต้องดูกล่องด้วยเป็นลายเป็นส่วนประกอบนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ